น้ำสะเดา
น้ำสะเดาก็ได้ถ้าไม่
แล้วก็มีแกลบนิดนึง
เจอแดดมันก็เขียว อู้เอฟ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 แมลงเล่นเล่น
ฮะ
งาน แมลงเล่นงานอ่ะ
ต้องใช้ปุ๋ยอะไร
ไม่อ่ะ เนี่ยแมลงเต่าทอง ถ้าไม่งั้นเอฟต้องใช้สารเคมีช่วยแล้วมั้งใช้ฟอกกี้อะฉีดใส่ถุงมือฉีดเนี่ย เนี่ยบินไปแล้วนะ นี่
สะเดาเหรอ น้ำสะเดามัน
น้ำสะเดาก็ได้ ถ้าไม่เล่นเคมีอ่ะ เออ นั่นแหละ
สะเดาอยู่ข้างบ้าน
น้ำสะเดาก็ได้ฟอกกี้ฉีดให้เลยเนี่ย ต้องรีบฉีดเลย ที่ไม่ได้มาดูนะ ให้ เพาะรุ่นใหม่ไปด้วย ใส่กี่ต้นละ
ยังไม่ได้ใส่นะครับ มีแต่พรวนอย่างเดียว
น้ำมันจะหมด
พรวนก่อน
พรวนเข้าพรวนออก
ไม่เอากว้างกว่านี้เหรอ แค่นี้ก็ได้นะ
แค่นี้ก็ได้ ตามต้นกันไป อ่ะไปเอาขี้ไก่มาโรยไหม
ครับ เดี๋ยวผมไปเอามาให้
รอบเดียวก็ได้ทำให้หมดก่อนแล้วก็มาโรยรอบเดียวแล้วก็กลบพร้อมกัน
โอเค เนี่ยต้นนี้น่าเป็นห่วง
เฮ้ยตายจะตัดไม้แห้ง
นี่พี่ ฮะ
หน่อแรกอะ
ใช่ไหม
ต้นแรกปล่อยไว้
นี่หน่อไม้มาแล้วหน่อแรก
มาแล้วเหรอ
นี่ไง หน่อแรกมาแล้ว พรวนก่อน
พรวนเข้าพรวนออก
ไม่เอากว้างกว่านี้เหรอ แค่นี้ก็ได้นะ
แค่นี้ก็ได้ ตามต้นกันไป อ่ะ ไปเอาขี้ไก่มาโรยไหม
ครับ เดี๋ยวผมไปเอามาให้
รอบเดียวก็ได้ ทำให้หมดก่อนแล้วก็มาโรยรอบเดียวแล้วกลบพร้อมกัน
โอเค เนี่ยต้นนี้น่าเป็นห่วง
เฮ้ยไม่ตาย
นี่พี่
จะตัดไม้แห้ง
ฮะ
น่าจะเป็นเนื้อขี้ไก่ไข่
ดีไหม
ดีมาก แล้วก็มีแกลบนิดนึง น่าจะเป็นเนื้อไก่ไข่
นี่ถือว่าดีมากเลยใช่ไหม
อืม ขอลอง
โรยรอบๆโคน
สุดพอดี
เออ
อันนี้
อันนี้ต้องกลบไหมเนี่ย
กลบ
เออ จอบอ
ปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าจะให้ดีก็คืออยู่ในดิน แล้วก็เอาดินกลบ เพราะมันจะมีจุลินทรีย์ ถ้าดินตากแดด อะไรนะ ถ้าปุ๋ยตากแดดอยู่ข้างบน จุลินทรีย์ร้อน จุลินทรีย์ก็ตายเกือบหมดเลย
อ๋อ ถ้าเกิดเอาขี้ไก่มาตากแดดข้างบนก็ไม่มีจุลินทรีย์
มี มี มี
แต่มันไม่ดี ไม่ดีเท่านี้อ่ะ
หมายความว่าไง
แบบว่าเอาขี้ไก่มาตากแดดอย่างเงี้ย
เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มันจะมีจุลินทรีย์อยู่ ในขี้ไก่สดมันก็มีจุลินทรีย์อยู่ แต่มันเขามีการปรุง
อ๋อ
ในสูตรของเขาไง ขี้ไก่สดบ้านเรามันก็ดี แต่มันก็มีสมมติว่าขี้ไก่มันก็มี แร่ธาตุไนโตรเจนสูงใช่ไหมแต่อย่างอื่นไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาปรุง ใส่อะไรนะอาหารธาตุอาหารเสริม ลงไปอีก สารปรับปรุงดินพวกเพอร์ไลท์ไดโนไมต์อย่างเงี้ย
อ๋อ
อัดเข้าไปอีก ปุ๋ยอินทรีย์จะให้ดีมันต้องใช้สม่ำเสมอ ปีที่3ปีที่4
ใช้อาทิตย์ละกี่ครั้งอาทิตย์ละครั้งอ่ะ
พูดตรงๆพี่เป็นคนพูด ความเป็นจริงพี่ก็ทำไม่ได้นะ ที่ว่า เรื่องอินทรีย์ คือมันยังไงมันก็ขาดเคมีไม่ได้อะอันนี้เราพูดถึงความเป็นจริง แต่ถ้าทำได้ มันก็ดี
ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ก็ทำได้
คือ ปุ๋ยเคมีอ่ะมันสะดวก กับ การใช้งานแล้วเราก็เห็นผลรวดเร็วกว่าเงี้ย มันเป็นอะไรที่เลือกไม่ได้อ่ะ ทำไมเราไม่ให้ ฝากไว้กับ คนที่ชมช่องเราว่า ถ้ามี ใครมีความรู้ดีๆก็แนะนำเรามาเพราะว่าเราก็ ยังไงเราก็ ลองผิดลองถูก
ครับ
ใช่ไหม
แบบวิธีของเรา
ถ้ามีใคร คือเราพร้อม รับคำเสนอแนะอยู่แล้วไง ถ้ามีใคร มีความรู้หรือว่าควรทำอย่างนี้ ก็ คอมเมนต์มา แนะนำเรามาได้เลยอะไรเงี้ย เอฟก็จะได้รู้ว่า มีคนชม ที่มีการตอบรับของเราอ่ะ
ครับ
เราก็อยากให้ คนอื่นได้สิ่งของเราบ้าง อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยว
ฮะ
ใช่ไหม
ผลงานของผมเลย
ไม่คิดว่ามันจะออกมานอกขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่จริงอะโคนมัน
จะขึ้นใหม่ไหมเนี่ย
ที่จริงโคนมันอยู่นี่นะ
ฮะ
โคนจริงๆมันอยู่นี่
อ่า
มันก็จะออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่
อันนี้มันจะขึ้นใหม่ไหมเนี่ย
ขึ้นใหม่ไหมเหรอ
รูปมันตายแล้ว
<coughs> รอหน่อใหม่ข้างล่างดีกว่า
นี่ทำไง
รอหน่อใหม่ข้างล่าง เอาไปกินเลย
สงสารมันเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
เราเครื่องตัดหญ้าไปเลย
มีอีกไหมปุ๋ยเนี่ย
มีครับผม
เออ เน้นความสวยงาม
ต่อไป ใส่เสร็จแล้ว นี่ฮะ แล้วก็กบ
กบ เอาลองไหม
เพราะว่ามันจะอยู่ข้างหน้า กบดิน นี่ใช่หน่อมันไหมเนี่ย
แขนงแขนง ยังเป็นแขนงอยู่
โอ้นี่เป็นหน่อมัน
หน่อจะอยู่ข้างล่าง
ว่าโดนไปเลย
ถ้าเป็นแขนงเนี่ย เสร็จงาน เดี๋ยวพี่เก็บอุปกรณ์ก่อน ผักไม่ต้องตกใจเพราะ ไม่ แต่มันก็ยังไม่ตายเนี่ย
ต้นนี้ใหญ่กว่าพวก น่าจะมี
ดูที่เรานั่งตั้งนานไม่ตก พอเอฟมาฝนตกเลยอะ
โอ้เข้าเลย
อืม
ตกแป๊บเดียว
ตกแป๊บเดียวใช่ไหม มีป่าล้อมรอบก็ดีนะ เขาจะหาว่าเราบ้าป่ะเนี่ย
อืม
กินเบียร์ตากฝนนะ
เดี๋ยวก็หยุด <laughs> ทำอยู่กับใครนะผม
โอ้ แซวมันหน่อย พี่อีไง
ทำอยู่ใครแม่เหรอ
แม่ยาย
อ๋อ
แม่ยายมาเอากฐิน มันนั่งกินเบียร์อยู่นี่ มันต้องละหน้าที่จากการกินเบียร์ไปช่วยแม่ยายก่อน
โอ้ แจ๋วเยี่ยมมา
เยี่ยม ให้เหรียญทองมาเลย เพราะ